สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปเริ่มต้นแบบฝึกการร้องโน้ต So-Fa Reading Exercise จำเป็นไหมที่จะต้องร้องโน้ตได้ จำเป็นครับ การร้องโน้ตเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ใช้ในการฝึกโสตทักษะครับ มันเป็นหนึ่งในทักษะที่นักร้องนักดนตรีควรมีเลยครับ ในคลิปนี้ผมจะแนะนำสิ่งที่จำเป็นต้องรู้ที่จะใช้ประกอบการฝึกนะครับ ภาพที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้เป็นโน้ตแปดตัวเรียงตามลำดับขั้น ลักษณะแบบนี้เรียกว่าสเกลหรือบันไดเสียงนะครับ สเกลมีหลายแบบหลายชนิด บางสเกลก็มีห้าโน้ต บางสเกลก็มีแปดโน้ตอย่างที่เห็น แต่อย่าเพิ่งสนใจเรื่องโครงสร้างของมันเลยนะครับ เราจะไปศึกษาสเกลอย่างละเอียดกันอีกทีในคอร์สทฤษฎีดนตรีสากล แต่ตอนนี้สนใจแค่ว่าโน้ตที่เรียงกันขึ้นไปแปดตัวนี้คือสเกลก็พอครับ ผมจะใช้สเกลประกอบการอธิบายสิ่งที่ควรรู้ก่อนเริ่มฝึก So-Fa Reading Exercise นะครับ เริ่มจาก Note Names การเรียกชื่อโน้ต โดยทั่วไปการเรียกชื่อโน้ตนิยมใช้อยู่สองแบบ แบบแรกคือ Letter System ส่วนแบบที่สองก็คือ Sol-fa System มาดูแบบแรกกันก่อนครับ การเรียกชื่อโน้ตแบบ Letter System จริงๆเราฝึกไปแล้วครับ ในแบบฝึก Note Names ซึ่งก็คือการเรียกชื่อโน้ตโดยใช้เจ็ดตัวแรกของอักษรภาษาอังกฤษ A B C D E F G จากตัวอย่างจะเรียกชื่อโน้ตเรียงตามลำดับแบบนี้ครับ C D E F G A B และ C แบบที่สองเป็นการเรียกชื่อโน้ตแบบ So-Fa System คือการเรียกชื่อโน้ตโดยใช้คำต่อไปนี้ จากตัวอย่างเรียกชื่อโน้ตเรียงตามลำดับได้แบบนี้ครับ โด เร มี ฟา โซ ลา ที และโด สรุปนะครับ การเรียกชื่อโน้ตมีสองระบบคือ Letter System และ Sol-fa System ส่วนลักษณะการใช้งานของมัน Letter System จะใช้ในการพูดเรียกชื่อโน้ต แต่ Sol-fa System จะใช้ในการร้องระดับเสียงโน้ตครับ ใน Note Names Exercise เราฝึกอ่านโน้ตแบบ Letter System อยู่แล้ว แต่ใน Sol-fa Exercise นี้เป็นการฝึกร้องระดับเสียงโน้ต เพราะฉะนั้นจะใช้ Sol-fa System เป็นหลักนะครับ มาดูรายละเอียดของ Sol-fa System ต่อครับ Sol-fa System จะแบ่งย่อยได้อีก สอง แบบ แบบแรกคือ Fixed Do ส่วนแบบที่ สอง คือ Movable Do ดูแบบแรกก่อนนะครับ Fixed Do ชื่อของมันก็บอกอยู่แล้วครับว่า Do อยู่กับที่ เปรียบเทียบกับการเรียกชื่อแบบ Letter System มันมีชื่อเรียกตายตัวครับ C คือ Do D คือ Re E คือ Mi F คือ Fa G คือ So A ลา และ B ก็คือ T ตลอดเวลาโดยไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะอยู่ใน Key Signature หรือ Scale อะไรก็ตาม เปรียบเทียบกับแบบที่ สอง Movable Do ชื่อมันบอกอยู่แล้วครับว่า Do เคลื่อนที่ สำหรับ Movable Do ชื่อของโน้ตจะเปลี่ยนแปลงไปตามแต่ละ Key Signature แต่ละ Scale ที่ใช้ มีข้อปลีกย่อยในการใช้เยอะพอสมควรครับ แต่ผมจะยกตัวอย่างเปรียบเทียบกับ Major Scale เท่านั้นนะครับ ถ้าเรียงตามลำดับขั้น การร้องโน้ตแบบ Movable Do ตัวที่ หนึ่ง ของ Major Scale จะร้องด้วย Do ตัวที่ สอง ก็จะร้องด้วย Re ตัวที่ สาม มี ตัวที่ สี่ ฟา ตัวที่ ห้า โซ ตัวที่ หก ลา และตัวที่ เจ็ด ก็คือ ที ต่อไปผมจะเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างระหว่าง Fixed Do กับ Movable Do นะครับ บรรทัดบนคือ Fixed Do ส่วนบรรทัดล่างจะเป็น Movable Do ผมจะยกตัวอย่างแรกด้วย C major scale ถ้าคิดเป็น Letter System ทั้งสองบรรทัดจะเป็นโน้ตชื่อเดียวกัน คือเริ่มต้นจาก C D E F G A B และ C octave ถัดไป ดูที่ Fixed Do บรรทัดบนก่อนครับ Fixed Do มีชื่อเรียกตายตัว เพราะฉะนั้น C ก็คือ Do จากนั้นก็เรียงตามลำดับ เร มี ฟา โซ ลา ที โด สังเกตสีของตัวอักษรครับ มันเป็นสีเดียวกันกับการเรียกชื่อโน้ตแบบ Letter System เลย คราวนี้มาดู Movable Do กันบ้างครับ หลักการของ Movable Do ตัวแรกของ Major Scale จะเริ่มต้นจาก Do จากนั้นก็เป็น เร มี ฟา โซ ลา ที และโด โอเคครับ เปรียบเทียบกับการเรียกชื่อโน้ตแบบ Letter System มันยังเป็นสีเดียวกันอยู่ ก็เพราะว่าใน C major scale ทั้ง Fixed Do กับ Movable Do มันเริ่มต้นด้วย Do เหมือนกัน ถ้าร้องก็ร้องเหมือนกัน โดเรมีฟาโซลาทีโด แต่ตั้งแต่สเกลถัดไปจะเห็นความแตกต่างแล้วครับ ตัวอย่างถัดไปจะเปรียบเทียบ Fixed Do กับ Movable Do โดยใช้ A major scale โน้ตในสเกลเปลี่ยนไป ไม่ได้เริ่มต้นจาก C แล้วนะครับ เมื่อเทียบกับ Fixed Do Do อยู่กับที่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น A ก็คือ La B คือ T C sharp Do D Re E Mi F sharp Fa G sharp So และ A ก็คือ La เปรียบเทียบกับสีของ Letter System ก็ยังเหมือนกัน แต่
ลาทีโดเรมีฟาโซลา
มันร้องยากกว่าเดิมครับ คราวนี้มาเทียบกับ Movable Do โดเคลื่อนที่ ตัวแรกของ Major Scale ต้องเป็นโด เร มี ฟา โซ ลา ที และโด เห็นความต่างหรือยังครับ ระหว่าง Fixed Do กับ Movable Do ตอนนี้ไม่เหมือนกันทั้งชื่อทั้งสีแล้วนะครับ เทียบชื่อโน้ตกับ Letter System ก็ต่างจากเดิม แต่
โดเรมีฟาโซลาทีโด
มันร้องง่ายครับ อีกสักสเกลนะครับ ตัวอย่างก่อนหน้านี้เป็น A major scale ใช้ sharp ส่วนตัวอย่างนี้เป็น D flat major scale ใช้ flat นะครับ บรรทัดบน Fixed Do จะเริ่มด้วย เร มี ฟา โซ ลา ที โด เร เปรียบเทียบชื่อและสีกับ Letter System ก็ยังเหมือนกัน แต่
เรมีฟาโซลาทีโดเร
ร้องยากครับ บรรทัดล่าง Movable Do ตัวแรกของ Major Scale ต้องเป็นโด เร มี ฟา โซ ลา ที และโด เปรียบเทียบระหว่าง Fixed Do กับ Movable Do ไม่เหมือนกันทั้งชื่อทั้งสี เทียบชื่อโน้ตกับ Letter System ก็ต่างจากเดิม แต่
โดเรมีฟาโซลาทีโด
มันร้องง่ายเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ถ้าฟังผมอธิบายแล้วไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรครับ จำไว้แค่ว่า เมื่อเทียบกับ Letter System แล้ว ชื่อโน้ตของ Fixed Do จะมีลักษณะแน่นอนตายตัว แต่ชื่อโน้ตของ Movable Do จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แค่นี้ก็พอครับ ต่อไปเดี๋ยวร้องแบบฝึกก็จะเข้าใจมากขึ้นครับ กลับมาที่ Sol-fa System เราจะใช้ Sol-fa System แบบ Movable Do ในการร้องแบบฝึก Sol-fa Exercise นะครับ คณะนักร้องประสานเสียงส่วนใหญ่ ฝึกซ้อมโดยใช้ Sol-fa System แบบ Movable Do ครับ เอาหลักการแบบง่ายๆก่อนก็คือ ไม่ว่าโน้ตจะอยู่ตำแหน่งไหนของ staff ก็ตาม จำไว้ว่าถ้ามันเรียงตามลำดับขั้น สูงจากโดคือเร สูงจากเรคือมี ฟา โซ ลา ที และโด เพราะฉะนั้น ถ้าโน้ตเส้นที่หนึ่งคือโด โน้ตช่องที่สองก็จะเป็นเร ถ้าโน้ตเส้นที่สามคือโซ โน้ตช่องที่สามก็จะเป็นลา หรือถ้าโน้ตเส้นที่ห้าเป็นเร โน้ตเหนือเส้นที่ห้าก็จะเป็นมี ในทางกลับกัน ถ้าโน้ตเส้นที่สี่คือลา โน้ตช่องที่สามก็ต้องเป็นโซ ถ้าโน้ตช่องที่สองคือมี โน้ตเส้นที่สองก็ต้องเป็นเร หรือถ้าโน้ตเหนือเส้นที่ห้าคือเร โน้ตเส้นที่ห้าก็ต้องเป็นโด ในการฝึกช่วงแรกจะตัดฟากับทีออกไปก่อนนะครับ เหลือแค่โดเรมีโซลา มันจะทำให้ร้องง่ายขึ้นครับ ซึ่งโดเรมีโซลาก็คือ pentatonic scale สเกลประเภทหนึ่งนั่นเองครับ สรุปในการร้อง Sol-fa Exercise จะใช้ Sol-fa System แบบ Movable Do ในการร้อง และแบบฝึกเป็น pentatonic scale โดเรมีโซลานะครับ ต่อไปเราจะมาทำความเข้าใจกับระยะห่างของเสียงของโน้ตแต่ละขั้นนะครับ นี่คือเครื่องหมาย whole step หรือ whole tone ก็คือเครื่องหมายหนึ่งขั้นหรือหนึ่งเสียงนั่นเองครับ ส่วนนี้ก็คือเครื่องหมาย half step หรือ semitone ครึ่งขั้น ครึ่งเสียง อันนี้เราเคยเจอมาแล้วครับ กำหนดให้โน้ต C เป็นโด โดกับเรมีระยะห่างของเสียงเท่ากับ whole tone หรือหนึ่งเสียง เรมีห่างกันหนึ่งเสียง แต่มีกับฟาห่างกันหนึ่งเซมิโทนหรือครึ่งเสียง ฟาโซห่างกันหนึ่งเสียง โซลาห่างกันหนึ่งเสียง ลาทีห่างกันหนึ่งเสียง และทีโดห่างกันครึ่งเสียง สังเกตอะไรไหมครับ มีโน้ตอยู่สองคู่ที่ห่างกันครึ่งเสียง คือมีกับฟา และทีกับโด นอกนั้นแต่ละขั้นห่างกันหนึ่งเสียง ลักษณะโครงสร้างแบบนี้เรียกว่า Major Scale ครับ ไม่รู้เรื่องสเกลก็ร้องแบบฝึกได้นะครับ ผมแค่จะใช้อ้างอิงเวลาพูดถึงระยะห่างของเสียงในแบบฝึกแค่นั้นครับ มีอีกสเกลที่ผมจะใช้อธิบายเปรียบเทียบระยะห่างของเสียงในแบบฝึกแต่ละข้อ ก็คือ Chromatic Scale Chromatic Scale มี สิบสอง เสียง สิบสาม ขั้น แต่ละขั้นห่างกันครึ่งเสียง ยังไม่ลงลึกรายละเอียดอะไรมากนะครับ จำแค่ว่าโน้ตแต่ละขั้นของ Chromatic Scale มันห่างกันครึ่งเสียงทุกขั้นก็พอแล้วครับ จากตัวอย่างเป็น Chromatic Scale ที่ใช้ sharp ส่วนอีกตัวอย่างเป็น Chromatic Scale ที่ใช้ flat มาดู Chromatic Scale ที่ใช้ sharp ก่อนนะครับ เริ่มต้นจากโด สูงขึ้นไปครึ่งเสียง คือโด sharp โด sharp จะร้องด้วยคำว่า D จากนั้นก็เป็นเร สูงจากเรครึ่งเสียงก็เป็นเร sharp ร้องด้วยคำว่ารี มี ฟา ฟา sharp คือฟี โซ โซ sharp คือซี ลา ลา sharp คือลี ต่อไปก็เป็นทีและโด แต่ละขั้นห่างกันครึ่งเสียงนะครับ ส่วน Chromatic Scale ที่ใช้ flat เริ่มจากโด สูงจากโดครึ่งเสียงก็คือเร flat ร้องด้วยคำว่ารา สูงขึ้นไปอีกครึ่งเสียงก็คือเร มี flat คือเม มี ฟา โซ flat คือเซ โซ ลา flat คือเล ลา ที flat คือเท ต่อไปก็เป็นทีและโด อ่าอย่าเพิ่งปวดหัวนะครับ ผมขอย้ำอีกครั้งว่าสเกลใช้แค่อ้างอิงระยะห่างของเสียงเฉยๆนะครับ ที่สำคัญคือระหว่างที่ร้องพยายามจำเสียงระยะห่างของเสียงให้ได้ครับ ซึ่งระยะห่างของเสียงมันก็คือ intervals ที่เราเจอใน Note Names Exercise นั่นแหละครับ แต่คราวนี้เราจะให้ความสำคัญกับเรื่องเสียง สรุปใน Sol-fa Exercise หนึ่ง จะใช้ Sol-fa System แบบ Movable Do ในการร้องโน้ต สอง แบบฝึกเป็น Pentatonic Scale โดเรมีโซลา สาม ระหว่างที่ร้องแต่ละแบบฝึก พยายามจำ intervals ให้ได้ รับรองได้ครับ ไม่ยาก แล้วพบกันใน Sol-Fa Exercise ข้อที่หนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ